Lego and Sun ภาคสอง อี พี ยี่สิบหก คนขี้หวง อาการโดยรวมไม่มีอะไรน่าเป็นห่วง เพราะส่วนมากมีแค่แผลภายนอกเท่านั้น ทานยาและล้างแผลตามที่หมอแนะนำ อาการก็จะดีขึ้น ส่วนรอยฟกช้ำบนใบหน้าคงใช้เวลาประมาณสองสัปดาห์ น่าจะหายเป็นปกติ คุณหมอหนุ่มที่ถูกเรียกตัวมาให้ดูอาการอลันเป็นครั้งที่สอง เอ่ยแนะนำ เนื่องจากครั้งแรกที่มา เด็กหนุ่มยังไม่ได้สติ เลยไม่ได้พูดคุยอะไรกับคนไข้ แถมตอนนั้น พอดูอาการแล้ว และให้การรักษาเบื้องต้นเสร็จ มาเฟียหนุ่มก็ให้เขากลับไปในทันที ก่อนจะส่งคนไปรับมาใหม่ในวันนี้ ขอบคุณครับหมอ อลันเอ่ยขอบคุณ ก่อนจะได้รับรอยยิ้มเอ็นดูจากคุณหมอตอบกลับมา งั้นหมอขอตัวแล้วกัน อย่าลืมทานยากับล้างแผลตามที่หมอบอกล่ะ ครับ คุณหมอหนุ่มเผยยิ้มให้กับอลันอีกครั้งก่อนจะเก็บกระเป๋ายาของตน แล้วรีบออกจากห้องไป เพราะสัมผัสได้ถึงความเย็นเยือกที่แผ่ออกมาจากตัวของมาเฟียหนุ่มอย่างอเล็กซานเดอร์ ยามเขาเผยยิ้มให้กับเด็กหนุ่ม เพราะฉันแท้ๆเลย นายต้องเจ็บตัวแบบนี้ เป็นไอรินที่เอ่ยขึ้น ภายหลังจากนั่งเงียบ มองดูคุณหมอรักษาอลันมาสักพัก โดยข้างๆมีแอนโตนิโอที่ส่งสายตาเป็นห่วงมาให้อลัน เรื่องมันผ่านมาแล้ว เลิกโทษตัวเองเถอะไอริน อลันเผยยิ้มให้กับเพื่อนสาวตัวเล็ก ต่อไปฉันจะไม่ดื้อออกไปไหนมาไหนคนเดียวอีกแล้วล่ะ พูดเหมือนทำได้ เป็นแอนโตนิโอที่เอ่ยพูดขึ้น พลางส่ายหัวไปมา เหมือนไม่เชื่อในสิ่งที่ไอรินพูด งั้นนายก็คอยดูแล้วกัน ใบหน้าเล็กทำท่าทางหงิกงอ ยามหันไปตอบกับเพื่อนหนุ่มตัวโต พวกเธอสองคนทำไมถึงได้ชอบทะเลาะกันจัง อลันทำสีหน้าเหมือนอ่อนอกอ่อนใจให้กับเพื่อนหนุ่มสาวทั้งสองคนของตน ที่พูดกันได้ไม่เกินสามประโยค ก็มีอันให้เถียงกันเสียทุกครั้งไป ก็แอนโตนิโอชอบว่าฉันน่ะ ไอรินทำท่าทางกระเง้ากระงอด ฟ้องอลัน ก่อนจะหันไปหาพี่ชายของตนอย่างอเล็กซานเดอร์ เมื่ออีกฝ่ายเอ่ยพูด ได้เวลาคนป่วยต้องนอนพักแล้วไอริน เพียงแค่นั้นร่างเพียวของเด็กสาวก็ลุกจากเก้าอี้ในทันที ทั้งหันมาพูดกับอลัน งั้นเดี๋ยวฉันไปส่งแอนโตนิโอกลับก่อนแล้วกัน ไว้นายตื่นจะเข้ามาหาอีกที อลันพยักหน้าให้กับไอรินเบาๆ ทั้งมองตามเพื่อนหนุ่มสาวทั้งสองคนที่เดินออกจากห้องไป ก่อนหันกลับมามองร่างสูงที่เดินมานั่งลงบนเตียง ขี้หวง นิ้วเรียวยาวของมาเฟียหนุ่มยกขึ้นบีบจมูกลั้นของคนตัวเล็กทีหนึ่งแล้วเอ่ยขึ้น ไม่ได้หวง แค่อยากให้นายพักผ่อนจะได้หายไวๆ ถ้าไม่ได้หวงแล้วทำไมต้องมองดูคุณหมอด้วยสายตาน่ากลัวด้วย มาเฟียหนุ่มถอนลมหายใจออกมาอย่างจำยอม ก่อนจะยกมือขึ้น วางบนหัวทุยของอลัน ก็หมอนั่นเอาแต่ยิ้มให้นาย หมอเขาก็ยิ้มตามมารยาทเท่านั้นแหละ ทำเป็นห่วงไปได้ แม้ปากจะพูดแบบนั้น แต่ความจริงเด็กหนุ่มกลับเอาแต่ยิ้มอย่างดีใจ เมื่อถูกมาเฟียหนุ่มแสดงออกว่าห่วงตัวเองมากแค่ไหน มาเฟียเนี่ย ห่วงของเหมือนกันทุกคนหรือเปล่า เสียงเล็กยังคงเอ่ยเย้าแหย่ให้กับมาเฟียหนุ่ม ฉันไม่ได้ห่วงของ แต่ฉันห่วงนาย จากตอนแรกที่คิดจะแหย่อเล็กซานเดอร์เล่นๆ แต่พอโดนอีกคนยอมรับกลับมาว่าห่วงจริงๆ ตอนนี้เลยกลายเป็นอลันที่รู้สึกเขินขึ้นมาเองซะงั้น ก่อนมือเล็กจะรีบดึงผ้าห่มขึ้นมา กะจะเอามาปิดหน้าของตัวเอง เพราะไม่อยากให้อเล็กซานเดอร์เห็นว่าตอนนี้มันกำลังเห่อร้อน แต่ทว่ากลับโดนมือหนาของอเล็กซานเดอร์จับไว้ซะก่อน ก็เป็นซะแบบนี้ ทั้งที่พูดหวานล้อมให้ฉันพูดออกมาตรงๆ แต่ดันมุดหนีเข้าไปในผ้าห่ม เสียงพูดปนขบขันของอเล็กซานเดอร์ทำให้อลันเขินอายมากยิ่งขึ้น กะ ก็ไม่คิดว่านายจะพูดออกมาตรงๆ ถ้านายชอบฟัง ไม่ว่าจะเป็นคำว่าห่วง หรือคำว่ารัก ฉันก็สามารถพูดให้นายฟังได้ทุกวันก่อนนอนเลยล่ะ โอ๊ย นายดื่มมาหรือเปล่าเนี่ย ทำไมถึงได้พูดอะไรแบบนี้ออกมาได้ง่ายดายนัก อลันโวยวาย เมื่อทำตัวไม่ถูก พางมือก็รีบดึงผ้าห่มขึ้นปิดหน้าของตัวเอง และคราวนี้มาเฟียหนุ่มอย่างอเล็กซานเดอร์ก็ไม่ได้รั้งมือเขาไว้ คนตัวโตปล่อยให้เด็กน้อยมุดอยู่ในผ้าห่มเพียงครู่เดียวเท่านั้น ก็ยกมือขึ้นดึงผ้าห่มของอลันออก ไม่แกล้งแล้ว นอนพักเถอะ เดี๋ยวฉันกับเลต้องไปคุยงานกับเจนนี่ ที่บริษัทดีคัท น่าจะกลับมาช่วงเย็นๆ ไม่ก็ดึก ถ้างานยังไม่เสร็จ งะ งั้นเหรอ เด็กน้อยทำสีหน้าสลดลง เมื่อรู้ว่ามาเฟียหนุ่มจะไม่อยู่อีกหลายชั่วโมง ความจริงเขาไม่ใช่คนที่ตัวติดกับอเล็กซานเดอร์นะ แต่ไม่รู้ทำไม เวลาไม่สบาย ดันอยากให้อเล็กซานเดอร์อยู่ข้างๆ ไม่อยากให้ห่างไปไหน และเหมือนกับอเล็กซานเดอร์จะอ่านความคิดของเขาออก ถึงได้พูดขึ้น แค่นายบอกว่าอยากให้ฉันอยู่ด้วย ฉันจะยกเลิกงานวันนี้ทันที ไม่ ฉันจะไม่สร้างปัญหาให้นาย ต้องปวดหัว ฉันอยู่คนเดียวได้ นายไปทำงานเถอะ อลันตอบกลับด้วยน้ำเสียงหนักแน่น แน่ใจนะ แน่ใจสิ นายไปเถอะ มาเฟียหนุ่มเผยยิ้มอย่างเอ็นดูให้กับเด็กน้อย ก่อนจะก้มจูบที่กีบปากเล็กนั่นเบาๆ แล้วเคลื่อนขึ้นไปกดจูบบนหน้าผากมนเป็นการส่งเข้านอน นอนเถอะ ไว้นายหลับแล้วฉันค่อยไป ให้เลเลื่อนเวลาออกไป สักอีกครึ่งชั่วโมงคงไม่เป็นไร อลันฉีกยิ้มกว้างออกมาในทันทีที่ได้ยินแบบนั้น ก่อนจะพยักหน้ารับและหลับตาลง อีกด้านหนึ่ง เดี๋ยวหวังซุนก็หายแล้วไม่ต้องเป็นห่วงหรอก เสียงเล็กของไอรินเอ่ยพูด ขณะเดินนำแอนโตนิโอออกมายังสวนด้านหลังคฤหาสน์แทนที่จะเป็นการเดินไปส่งขึ้นรถเพื่อกลับเหมือนที่บอกอลัน อืม ฉันรู้ แอนโตนิโอเอ่ยพูด ทั้งหย่อนกายลงนั่งที่เก้าอี้สีขาวตัวยาว ซึ่งเข้ากันได้เป็นอย่างดีกับสวนสไตล์อังกฤษแบบที่ไอรินชอบ ก่อนเด็กสาวตัวเล็กจะนั่งลงข้างๆกัน เป็นห่วงหวังซุนมากเลยเหรอ ไอรินเอ่ยถามเสียงแผ่วให้กับเพื่อนหนุ่มตัวโต ความจริงเธอไม่ชอบตัวเองในเวลานี้เลยจริงๆ เพราะรู้สึกว่าหน้าอกมันคับแน่นจนอึดอัด เมื่อเห็นแอนโตนิโอแสดงออกว่าเป็นห่วงอลันมากแค่ไหน ก็เจ้านั่นเป็นเพื่อนฉันนี่ ก็ต้องห่วงเป็นธรรมดา แอนโตนิโอเอ่ยพูด พลางหันมามองไอรินที่ยังคงก้มหน้างุดไม่มองสบตาเขา ทั้งที่เป็นคนเอ่ยถามเขาแท้ๆ แน่ใจเหรอว่าแค่เป็นห่วงในฐานะเพื่อนน่ะ เสียงเล็กยังคงงึมงำพูด ทำเอาแอนโตนิโอต้องแอบยกยิ้มมุมปากให้กับอาการของไอรินที่นับวันยิ่งแสดงออกชัดเจนว่ารู้สึกยังไงกับเขา แต่ถึงอย่างนั้นเจ้าตัวก็ไม่มีท่าทีจะสารภาพกับเขา ซึ่งเขาก็พอเข้าใจได้ว่าทำไมเพื่อนสาวตัวเล็ก จึงไม่พูดมันออกมา ความกลัวที่เหมือนจะเล็กน้อย แต่ทว่ากลับไม่ใช่เรื่องง่ายที่พวกเขาจะข้ามมันไปได้ เมื่อความสัมพันธ์ครั้งนี้ของพวกเขา มันเริ่มต้นจากความเป็นเพื่อนกัน และมันก็ไปได้ดีในความสัมพันธ์ฐานะเพื่อน มันดีซะจน พวกเขากลัวว่าถ้าหากเปลี่ยนความสัมพันธ์ไปในสถานะที่ต่างออกไป แล้วเกิดมันพังขึ้นมา ความเป็นเพื่อนที่ดีแสนดีนี้ มันก็อาจจะพังตามไปด้วย มันคือความกลัวเล็กๆ ที่ไม่สามารถข้ามผ่านไปได้สักที แต่ว่านะ คงถึงเวลาที่ควรข้ามผ่านไปแล้วล่ะ แน่ใจ กับหวังซุน ฉันเป็นห่วงในฐานะเพื่อนเท่านั้น ไม่เหมือนกับการเป็นห่วงเธอ ไอรินรีบเงยหน้าขึ้นมาสบตากับคนที่จ้องมองตนอยู่ก่อนแล้ว พลางเอ่ยถามเพื่อความแน่ใจ นายหมายความว่ายังไง ไม่มีคำตอบกลับมาจากเพื่อนหนุ่มตัวโต นอกจากริมฝีปากหนา ทาบทับลงบนกีบปากบางกระจับได้รูปของไอริน ทำเอาเด็กสาวต้องเบิกตาโพงอย่างตกใจ แต่เพียงครู่เดียวเท่านั้นก็ต้องหลับตาลงเพื่อตอบรับสัมผัสจากเพื่อนหนุ่มตัวโตที่กำลังมอบความสัมผัสนุ่มละมุนจากกีบปากหนาหยักที่กำลังขยับดูดดึงตรงริมฝีปากบางของเธอทำเอาไอรินเผลอยกมือขึ้นขยำเสื้อบริเวณอกของเพื่อนหนุ่มตัวโตพางในหัวก็ได้แต่คิดว่าการจูบกันมันทำให้รู้สึกดีแบบนี้นี่เองโดยเฉพาะจูบแรกกับรักแรกวาบหวามตื่นเต้นและมีเพียงครั้งเดียวเท่านั้น